สวัสดีค่ะ ดิฉัน สุพิมการ พาเทพ เจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ 4 จังหวัดตราด วันนี้ทางศูนย์กู้ภัยของเราจะมานำเสนอ การทำ CPR หรือการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน ร่วมกับการใช้เครื่อง AED หรือเครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติค่ะ หลายคนสงสัยกันใช่ไหมล่ะคะ ว่ามีวิธีการขั้นตอนอย่างไรกันบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเชิญทุกท่านไปรับชม รับฟัง และร่วมฝึกปฏิบัติไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำ CPR เราจะใช้หลัก 5 ปบวก1ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าหลักการ 5 ปบวก1มีอะไรกันบ้าง ปที่ 1 คือ ประเมินสถานการณ์ หรือ Scene Size Up ประกอบไปด้วย 1. การป้องกันตนเอง คือการใส่หมวก แว่น ผ้าปิดปาก เสื้อคลุม ถุงมือ รองเท้า โดยที่เราจะเลือกตามความเหมาะสมนะคะ 2. พื้นที่ปลอดภัย คือเราต้องดูพื้นที่ก่อนที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ว่ามีความปลอดภัยหรือไม่ค่ะ 3. กลไกการบาดเจ็บ คือการสันนิษฐานถึงอวัยวะต่างๆที่ได้รับการบาดเจ็บ เพื่อที่เราจะได้ไปช่วยเหลือได้ถูกต้องนั่นเอง 4. จำนวนผู้บาดเจ็บ คือจำนวนที่เราพบเห็นผู้ประสบเหตุ เพื่อการช่วยเหลือที่ทั่วถึงค่ะ 5. ร้องขอการช่วยเหลือ คือถ้าในกรณีที่เกินขีดความสามารถของเราเอง เราจะต้องร้องขอการสนับสนุนต่างๆ จากหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมค่ะ เรามีท่าประกอบที่ให้ทุกคนสามารถจำขั้นตอนการประเมินสถานการณ์ได้ค่ะ ป้องกันตนเอง พื้นที่ปลอดภัย กลไกการบาดเจ็บ จำนวนผู้บาดเจ็บ ร้องขอความช่วยเหลือ ปที่ 2 คือ ปลุกเรียกและประเมินการหายใจ ทำได้โดยตรวจดูว่าผู้ป่วยหมดสติจริงหรือไม่ ด้วยการปลุกเรียกโดยการใช้มือสองข้าง ตบที่ไหล่ของผู้ป่วย และกดเจ็บบริเวณไหปลาร้า หรือกดเจ็บบริเวณโคนเล็บ หรือกดเจ็บบริเวณหัวคิ้วก็ได้ค่ะ ส่วนการตรวจสอบลมหายใจทำได้โดยการใช้มือวางที่ท้อง ใช้เวลาตรวจ 10 วินาที มือที่วางบนหน้าท้องนั้นเราควรหงายมือขึ้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการดูเหมือนว่าเราไปลวนลามผู้บาดเจ็บนั่นเอง ในกรณีที่ผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงค่ะ ปที่ 3 คือ ประกาศขอความช่วยเหลือ ทำได้โดยเรียกขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น เพราะในการช่วยเหลือผู้ที่หยุดหายใจหรือหัวใจหยุดเต้นในระยะอันสั้น ควรมีคนมาช่วยมากกว่า1คนขึ้นไป และที่สำคัญอย่าลืมโทรแจ้ง 1669 เพื่อขอความช่วยเหลือและขอเครื่อง AED มาด้วยนะคะ ปที่ 4 คือ ปั๊มหัวใจหรือกดหน้าอก ทำได้โดยจัดท่าผู้ป่วยให้นอนหงายราบบนพื้นแข็ง เพื่อความสะดวกในการกดหน้าอกหรือนวดหัวใจ การทำ CPR จะต้องให้ผู้ป่วยนอนหงายหลังตรง ศีรษะจะต้องไม่อยู่สูงกว่าระดับหัวใจ จึงจะสามารถทำ CPR ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ในการสำรวจและจัดท่าผู้ป่วยนี้จะต้องใช้เวลาไม่เกิน 10 วินาทีเท่านั้นนะคะ ตำแหน่งวางมือ คือบริเวณกึ่งกลางกระดูกหน้าอกส่วนล่าง หรือที่เราเรียกว่า lower half of sternum ทำได้โดยใช้นิ้วชี้มือข้างที่ไม่ถนัด ลากจากหัวนมด้านนอก มายังจุดกึ่งกลางหน้าอก วางสันมือที่ปลายนิ้ว แขนตึง ตัวตรง 90 องศา กดนวดหัวใจด้วยอัตราความเร็ว 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาที ความลึกประมาณ 5-6 เซนติเมตร หรือ 2-2.4 นิ้ว ปั๊ม 30 ครั้ง เป่าปากเพื่อเติมอากาศ 2 ครั้ง ทำทั้งหมด 5 รอบ เท่ากับ 1 ไซเคิลนะคะ แต่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เราจะไม่ทำการเป่าปาก เพราะเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 เราจะปั๊มยาวเป็นเวลา 2 นาที หรือปั๊มจำนวน 200-240 ครั้งค่ะ ปที่ 5 คือ เป่าปาก สามารถทำได้โดยการบีบจมูก เชยคาง แล้วเป่าลมเข้าไป 2 ครั้ง ปั๊ม 30 ครั้ง ทั้งหมด 5 รอบ ในกรณีจมน้ำ ต้องเป่าอากาศเข้าไปก่อน 5 ครั้ง ก่อนทำการ CPR เพื่อเป็นการเคลียร์สิ่งอื่นที่อยู่ในร่างกาย ออกมาภายนอก และเป็นการเติมอากาศเข้าไปก่อนค่ะ แต่ในปัจจุบันเป็นช่วงสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จึงไม่แนะนำให้เป่าปากค่ะ ให้ปั๊มยาว 2 นาทีเลยนะคะ หรือถ้ามีอุปกรณ์แอมบูแบ็กก็สามารถนำมาใช้ได้เลยค่ะ ส่วนบวก1คือแปะ นั่นคือการที่เราแปะแผ่นอิเล็กโทรดของเครื่อง AED เพื่อเป็นการช็อตหัวใจให้กลับมาทำงานอีกครั้งค่ะ กระบวนการทำงานของเครื่อง AED หรือเครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ จะมีวิธีการและขั้นตอนการใช้งานอย่างไรกันบ้าง เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
อยู่แล้วครับ
เติมอากาศครับ เติมอากาศครั้งที่หนึ่ง เติมอากาศครั้งที่สอง
ตัดเสื้อครับ กดหุ่นครับ
เติมอากาศครั้งที่หนึ่ง
เช็คครับ
เติมอากาศครั้งที่สอง เติมอากาศครั้งที่หนึ่ง
ห้ามสัมผัสผู้ป่วยครับ จำเป็นต้องทำการช็อกครับผมถอยคุณถอยทุกคนถอยครับ3 2 1ช็อกครับ สัมผัสผู้ป่วยนะครับ ห้ามสัมผัสผู้ป่วยครับ